เฮ้ย อันนี้ห้องน้ำ พัดลมเหมาะกับการเอาไปวางไว้ในรถเข็นยิ่งนัก นี่ค่ะ สาธิตการใช้จริง อันนี้ไม่ใช่ AI นะคะอันนี้
ใช่แมวจริง
ของจริง <laughs> จระเข้ไทย นี่จระเข้ไทย น้องพูดไทยได้อะจระเข้ไทยแล้วก็ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Henry Done It นะคะ วันนี้นะคะเรามาเดินที่งาน Cat Expo ไม่รู้ว่าอันนี้ปีเท่าไหร่แล้วแต่ว่าเป็นปีแรกของพวกเรานะคะ ไปเดี๋ยวเราไปเดินด้วยกันค่ะ คือคลิปเนี้ยคือเพิ่งกลับมาจากโตเกียวที่เป็นคลิปพาไปเที่ยว pet shop ที่ญี่ปุ่นอ่ะอันนั้นเพิ่งหมกไปเป็นหมื่นสเปรย์ปรับอากาศแบบนี้นะคะ แล้วก็น้ำมันหอมระเหย อันนี้ปลอดภัยกับน้องๆไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าเป็นธรรมชาติ
เผื่อเป็นตัวเลือกนะทุกคน เพราะว่าเฮนรี่เห็นคนที่ตามหาอะไรที่เหมือนมาดับอากาศ พวกอะไรหอมๆ แต่ว่าห่วงห่วงน้องใช่ไหม
ปิดสักนิดนึง
อันนี้อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะคะ หอมนะอุ๊ยอันนี้หอม
อันนี้หอมอันนี้
อันนี้หอม สีนี้มีทั้งแบบเอาไว้หยดแล้วก็เอาไว้ฉีดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เฮ้ย อันนี้หอมทุกคน ได้กลิ่นเกรปฟรุตจริงๆ
กลิ่นมันจะสบาย
<coughs> แล้วแมวที่เขามีปัญหาพวกระบบทางเดินหายใจต้องห่วงอะไรหน่อยไหมคะ
ๆไม่นะครับเพราะว่ากลิ่นเรามันจะไม่ได้เข้มข้นเหมือนกับของคนใช้อะ
คือเขามีเครื่องให้ด้วยนะ แล้วก็ตัวน้ำหยดอโรมาให้1อันด้วย 940 บาทนะคะ แต่ว่ากลิ่นที่ขายดีของเขาน่าจะเป็นตัวเนี้ย Cat High สรุปตามแบบนี้ไปนะคะ คือเขามีเครื่องให้แล้วก็ตัว น้ำมัน เฮ้ย อันนี้ห้องน้ำเท่ดี เผื่อใครชอบอะไรแบบ colorful นะคะ ด้านหน้าเขาจะมีบานประตูแบบนี้นะคะ แต่ว่าทางนี้เอาออกได้นะคะ เอาออกได้ แต่ว่าถ้าอยากได้บานแบบนี้น้องก็ธรรมชาติจะกระโดดออกด้านบนอย่างนี้นะคะ น่ารักมากเลย เดี๋ยวจับวัสดุก่อน วัสดุโอเคเลยนะ นี่เป็นแบบนี้ น่ารักนะ เห็นไหม สวย อันนี้ปกติไว้ทำอะไรคะพี่ เททราย เวลาพี่งัดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อ เวลาจะเททรายอะไรงี้
ใช่ครับ
อันนี้ 1,700 กว่าบาทนะทุกคน อันนี้ก็จริงๆโดนตกชามก่อน ชามน่ารัก คืออะไรอ่ะ เอ้ย
เขาบอกว่าเอาเป็นช้อนได้
น่ารักอ่ะ เป็นชามเซรามิก อันนี้เท่าไหร่คะพี่
ตัวนี้ในงานเหลือ 840 ครับ
เฮ้ยไม่ถึงพันทุกคนคุ้มคุ้ม
แล้วก็มีของแถมให้ด้วย
อ๋อ มีของแถมด้วย สวยมากทุกคน ตาม พัดลมเหมาะกับการเอาไปวางไว้ในรถเข็นยิ่งนะ มันก็จะได้เกือบรอบคันเลยใช่ไหมคะอันนี้
โซลาวเลยค่ะ ตรงเนี้ย
ดีอ่ะ ดีดี
เป็นลมที่น้องไม่
โอเค
เออใช่ใช่ใช่
ตกใจ
คืออยากจะเทสว่าลมมันแรงเวอร์เกินหรือเปล่า แต่ว่าอันนี้กำลังดีนะคะ
ใส่เจลได้สองช่องด้วยนะเป็นแอร์ได้เลย
อ๋อใส่เจลให้ด้วย ให้ลมมันเย็นขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างนี้ ราคาเนี้ยคือเป็นอันเดียวกันเลยแค่ว่า 1,900 เนี่ย จะไม่แถม power bank นะคะ ตัว 2,500 เขาจะให้ power bank ไป1อัน พัดลมจะได้อยู่ใช้นานๆนะคะนี่จะเป็นแบบนี้เลย
อันใหญ่
เออ เลิศเลิศเผื่อใครชอบพาน้องเนี่ยนั่งรถเข็นนะคะ เราก็เอารอบคันไว้แบบนี้ค่ะ แล้วลมมันก็แบบโฟลว์เบาๆ น้องไม่ตกใจ โอเคเลยนะคะ เดินสนุกอยู่นะ พยายามไม่ใช้เงินเยอะอยู่นะคะ น่ารักอ่ะ จากร้าน Sugar Baby ชามเยอะมาก สกอตติชฉี่ชม สฟิงก์ก็มีนะทุกคน สฟิงก์ น่ารักมากเลย น้องหมาก็มีค่ะ เอามา custom ได้ ปลอกคอ เขาบอกว่าใส่เบอร์ ใส่ชื่อได้ด้วยนะคะ เผื่อใครไปตามกันนะ จากร้าน Sugar Baby ตัวนี้ 390 บาทนะ อันนี้เป็นของแบรนด์ Waitress ใช่ไหม ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหมนะคะ จะเป็นงานน่าลงน่ารัก คอนโดเก๋ๆ ชามหลายคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ อันนี้เป็นของเล่นน้องแมว น่ารักจังเลย เป็นแบบนี้นะคะสวัสดีค่ะ อุ๊ย อันนี้ขายดีเหรอเนี่ย นี่ตัวนี้นะคะ นี่อันนี้เป็นไม้ เป็นไม้แบบนี้ทุกคน แล้วก็ซื้ออันนี้ไปเกี่ยวนะคะ อันนี้เป็นของเล่นนำเข้าจากไต้หวันนะคะ ไปตามได้ Catch Me by Headmaster นะคะ อันนี้ ทุกคนอันนี้คือ Air Bucky หรอ
ใช่
<laughs> น่ารักจังเลย
อันนี้
อันเล็กนิดนึงเอง
นอนไม่ได้ต้องนั่ง
<laughs> ทุกคนดูดีๆนะ มันไม่ใช่ขนาดปกตินะ พยายามพาทุกคนไปดูอะไรใหม่ๆก่อนนะคะ เพราะว่างานมันก็จัดถี่ แต่ว่าเราไปดูก่อนว่ามีอะไรน่าแปลกใหม่บ้างหรือเปล่า ไปเดินกันต่อค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่บูธ Cat One นะคะ จะเป็นพวกอุปกรณ์ในการมึนเมาทั้งหลาย พวกแคทนง catnip นะคะ จะมีหลายรูปแบบด้วยกันเลยเนาะ มองมาทางนี้ก่อนจะเป็นพวกผลมาทาทาบิสดแบบนี้เลย มันดูสดมากทุกคน แล้วก็จะเป็น feel แบบของเล่นนะ ตัวนี้เนี่ย อ๋อ ดมให้ดู อันนี้กลิ่นค่อนข้างโอเคเลยนะทุกคน มันจะมีความนุ่มๆนิ่มๆอย่างนี้ ซื้อไปให้น้องเล่นได้ขำๆนะคะ จะส่งกลิ่นมาทาทาบิแบบนี้นะ แล้วก็มีแบบนี้ด้วย เป็นเชือกแบบนี้ อย่างนี้ค่ะ นี่อันนี้จะเป็นซูชิทุกคนอันนี้น่ารัก catnip เหมือนกั
เป็น catnip แล้วก็ผสมมาทาทาบิ
น อ๋อ นี่อันนี้หน้าตำนะคะ นี่จะเป็นแบบนี้ที่เฮนรี่โชว์ให้เมื่อกี้ก็จะมีเป็น packaging แบบนี้นะคะ เห็นว่าเฮนน่าจะจัดตัวซูชิไป อันนี้เป็น feel รองเท้านะคะทุกคน คือแมวชอบอะไรแปลกๆนะคะ ไปลองกันได้ อันนี้ นี่ค่ะ สาธิตการใช้จริง อันนี้ไม่ใช่ AI นะคะอันนี้ ของจริง <laughs> นี่จะมีแบบนี้ด้วยนะ เป็นของเล่นเฮ้ย
ใช้อะไรนะ
เป็นโดนัท อันนี้เป็นโดนัท อันนี้น่ารัก เป็น dental care cat toy นี
อ๋ออันนี้นำเข้า
่ น่ารักมาก จำไม้ตกแมวอันนี้ได้ไหม ที่เขาทำมาจากข้าวโพดอะตอนนี้เขามีแมงมุม สีนั้นเฟี้ยวอะ
อืม
สีน้ำตาลนะเห็นปะ
อืม
นี่ทุกคนไปเล่นกันได้นะ แมวชอบอยู่ มาอยู่ที่บูธแพนเทโรนะคะพามาดูของใหม่ ตัวนี้เป็นแป้งคุมมัน เป็น eye powder เอาไว้แบบว่าทาประมาณตรงตาน้องอะไรเงี้ย ไม่ให้มันแฉะง่ายอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาก็มีหวีด้วยนะ ค่อนข้างเบาเลยค่ะก็แบบนี้ด้วย ส่วนตัวนี้จะเป็นที่เช็ดคราบน้ำตานะคะ ที่เฮนรี่ใช้อยู่นะ แป้งจะเป็นแบบนี้นะคะ บอกว่ามีส่วนผสมจากรังไหมด้วย แบบนี้ใช่ไหมแล้วเราก็เอาทาตรง รอบดวงตาน้อง เหมือนแป้ง matte ๆนะทุกคน อันนี้เป็นแบรนด์กิมมี่นะคะ อันนี้นะคะจะเป็น freeze dry ผักนะคะ จะมีสูตรคอลลาเจนนะคะ สูตร Joint and Joy ตัวนี้จะเหมาะคนที่เหมือนแบบมีน้องแมวที่มีปัญหาพวกเรื่องข้อต่อแล้วอยากเสริมอะไรดูอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นผงๆนี้ใช่ไหมแล้วก็ผสมน้ำ บางตัวที่เขากินง่ายหน่อยกินเก่งกินแซ่บหรือเขากินอร่อยเขาก็จะกินอย่างนี้เลยนะคะ หรือว่าบางบ้านเขาก็จะเอาไป top บนอาหารเปียกอะไรเงี้ย ไอตัวเหลี่ยมๆเนี่ยก็จะมีในซองเลยนะ นี่เป็น feel นี้ทุกคน อันเนี้ยจะซองละประมาณ 139 บาท แต่ว่าซองหนึ่งอ่ะกินได้หลายครั้งนะคะ ประมาณ 3-4 ครั้งเลย ไม่ใช่แค่รอบเดียวนะ นี่ คอลเลกชันคริสต์มาสของเพอร์เพชรน่ารักมาก
มีไฟด้วย
นี่ น่ารักอ่ะ ดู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  นี่ อันนี้เป็น freeze dry แบรนด์ที่ชอบอีกแบรนด์หนึ่งเหมือนกันนะคะ น้องๆเขาชอบกินตัว goat milk นี่ นี่ อันนี้ค่ะทุกคน นี่เป็นซองแบบนี้ ดีนะทุกคน อันนี้แบรนด์เขาปรับเพราะว่าสมัยที่เฮนชอบอะมันยังเป็นแบบไม่มีซองแยกแบบเนี้ย มันเลยจะแบบเป็นก้อนเหมือนให้ได้แป๊บเดียวอะไรเงี้ย แต่ว่าอันนี้เขาปรับแล้ว อันนี้ไปลองกันได้นะคะของ Holistic เขามีหลายแบบเลยนะ เป็นปลาไข่จระเข้ไทย นี่จระเข้ไทยน้องพูดไทยได้อะจระเข้ไทยแล้วก็อกไก่ต้นอ่อนข้าวสาลี อันนี้ก็น่าลองนะชีสแพะ ได้อะไรเราบ้าง
เต็มเลย
ของใหม่ๆเยอะอยู่ทุกคน เป็นกำลังใจให้งานให้เขาโตขึ้นเยอะเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นแบรนด์ลูกฟูกนะคะ นี่เขามีคอลเลกชันคริสต์มาสนู่นอันนี้เป็นคอใหม่ คนเยอะมาก อันนี้ราคาไม่แรงเลยนะ นี่มีต้นคริสต์มาสด้วย น่ารักมากๆเลย เป็นที่ฝนเล็บนะคะ จัดแล้วจ้ะ อันนี้300กว่าบาทเอง ถูกมาก เขาให้ของแถมมาด้วย เป็นที่วางโทรศัพท์ เดินไปแป๊บๆพี่เบียร์บอกว่าเงินหมดไป 3,000 งง ซื้ออะไรไปวะ จริงๆเดินครบไปแล้วนะทุกคนรอบนึงเดี๋ยวเฮนรี่พาเก็บอีกรอบนึง เพราะว่าวันนี้มาวันสุดท้ายแล้วคนเยอะ ดูอิดมาเปิดบูธด้วย น่ารักมาก หลายคนน่าจะรู้จักแบรนด์นี้อยู่แล้วนะคะ เฮนรี่ใช้กระบะทรายอันนี้แต่ว่าเป็นรุ่นที่ใหญ่กว่า ใครอยากได้กระบะทรายที่มันทนทนอ่ะ อันนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีอีกหนึ่งแบรนด์นะคะ เหมือนดีในแง่ที่ว่า คือต่อให้เราล้างให้เราขัดแล้วขัดอีกอ่ะ มันจะไม่แทบไม่เป็นรอยทุกคนเขาเคลือบออกมาดีมากๆเลยนะคะ แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันใหญ่ <laughs> มันใหญ่มาก มันใหญ่ทำความสะอาดทีก็แบบยกเยอะนิดนึงนะคะ นี่อันนี้ก็น่าลองมาก ชามให้อาหารเก๋ๆ คือเน้นความมินิมอลอ่ะแบรนด์เนี้ยทุกคน น้ำพุสวยมากทุกคน อันนี้เป็นแบบเซรามิกเย็นเลยล่ะ สวยเนาะ เราจะมีเงินซื้อหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ก็น่ารักค่ะ ตัวนี้เป็นชั้นที่วางของด้านบนได้ ข้างล่างแมวไว้นอน พามาดูพัดลมสัตว์เลี้ยงเพิ่มนะคะ มี2แบบเลย ราคาประมาณนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นตัวดูดลมเข้าไป แล้วลมก็จะปล่อยมาตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นของแบรนด์นี้เขาจะมีประกันตัวมอเตอร์ให้6เดือน สาธิตการใช้งานต้องมีผู้ใช้จริงอยู่ในรถเข็นด้วยอะน้องมองแรงมาก เย็นสบายไหมลูก เย็นสบายไหม ได้อยู่ เปรียบเทียบกับอีก2บูธนะคะ สรุปเลือกเป็นของแบรนด์นี้นะคะ บอนเทล แล้วก็ซื้อตัวเป็นแบตสำรองไปด้วยเลย 2,500 เขาจะได้ประกันมอเตอร์ 1 ปีเลย แล้วก็เวลามีปัญหาอะไรเขาจะมีอะไหล่ให้ด้วย ก็เลยแบบว่าซื้อบูธนี้ดีกว่า พ่อพี่โบนางอยากได้ก็เลยซื้อไปเพราะว่ายังไงเราน่าจะได้ใช้อยู่แล้วแหละ โอเคอยู่นะทุกคนเผื่อใครอยากไปตามนะคะ เจ้าของร้านใจดี แวะพามาดูรถเข็นนะคะ เห็นนี้พ่อมองหลายรอบมาก เขาบอกว่ารถเข็นนี้ดูวัสดุดูดีจังเลย อย่างงู้นอย่างนี้ นี่พี่เขาให้คำแนะนำได้เลิศได้จึ้งมาก แบรนด์บูบูพอลส์นะคะ ทุกคนอันนี้น่ารักมาก โอ้ดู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 มาละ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  <laughs> โอ้ยอยากอยู่บนรถเข็นบ้างจังเลยเว้ย เดี๋ยวเขาจะพับให้ดูนะคะโอ้อ๋ออันนี้เป็นคาร์ซีทได้หนึ่งเท่าไหร่อ่ะพี่เบียร์อ๋อ18,000ตอนนี้เป็นราคาโปรนะคะอึ๊บอึ๊บหนึ่งโอ้โครงดีวัสดุดีก็เลยมีน้ำหนักนิดนึงนะคะทุกคนกลางกลางอุ้ยเลิศข้างล่างมีที่เก็บของเยอะด้วยนะ นี่เขามี accessory คริสต์มาสด้วยนะ เก๋ๆฟิคาโกออกรถเข็นรุ่นใหม่แล้วแหละ น่าสนใจตรงที่อันนี้เอาไปเป็นคาร์ซีทได้นะคะ สีสวยด้วยอ่ะ ดูดีอยู่ เดี๋ยวให้ดูดีไซน์ข้างหน้าตรงนี้ สวยนะ นี่อันนี้พับลงได้ด้วยนะทุกคนปึ๊บนี่ปึ๊บแวะพามาดูของกุ๊บกิ๊บน่ารัก เห็นเคยมีสร้อยของเขาแล้วนะ นี่ให้ดูใส่น่ารักมาก ถ้าเห็นเข้าใจไม่ผิดอ่ะ อันนี้คือเขาเป็นงาน handmade ทุกชิ้นเลยนะทุกคน น่ารักอ่ะ เหมือนปิงปองเลย จานน่ารักมากทุกคน ไอ้พวกนี้ก็เอาไป custom ในสร้อยของเขาได้เห็นปะ นี่ น่ารักมาก มาหาดาราค่ะ อันนี้จะเป็นบูธเฟอร์เฟรนนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นสเปรย์ลดเครียดนะคะตัวนี้ แล้วก็มีตัวสเปรย์ฉีดกระบะทรายด้วยนะ จะเป็นพวกการคุมกลิ่นอะไรอย่างนี้แบบนี้นะคะ มีทิชชู่เปียกด้วยนะ นี่เสียเงินอะไรเยอะแยะวะเนี่ย วันนี้หมดไปเท่าไหร่
7,000
เพิ่งกลับมาจากโตเกียวอันนั้นเพิ่งหมกไปเป็นหมื่นเนี่ยขนาดไม่ได้ตั้งใจจะมาซื้ออะไรนะเนี่ย เดี๋ยวปีหน้ามาใหม่นะคะ หวังว่างาน Pet Expo ปีนี้เพื่อนๆจะได้เดินกันในคลิปแบบหนำใจนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย